ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เดี๋ยวไปฟังนะครับที่เขาให้สัมภาษณ์ นะครับเขาให้สัมภาษณ์นะครับกับ อาจารย์ปานเทพนะครับ ว่าเขาให้สัมภาษณ์ยังไงนะครับและมีข้อพิรุธอะไรเดี๋ยวเรามาจับข้อสังเกตกันเพราะคนคนนี้มีอะไรที่เป็นข้อพิรุธและเป็นข้อผิดสังเกตเป็นอย่างมากนะครับเป็นอย่างมากคำถามคือทำไมไม่พูดความจริงทำไมต้องปิดบังตรงนี้จุดนี้ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณบอกว่าคุณเอาเรือออกไปเนี่ยนะครับคุณเอาเรือออกไปเอาเรือที่เกิดเหตุออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอะไรคุณต้องตัดสินใจโดยเร็วนะเพื่อจะทำการช่วยเหลือทุกอย่างในเมื่อคุณเอาออกไปตอนตีสองคุณเอาออกไปทำไมทำไมคุณไม่ยอมรับความจริงว่าเอาออกไปเพราะอะไรจุดประสงค์อะไรถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ แต่นี่คุณไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าเจตนาของคุณคืออะไรกันแน่ เจตนาของคุณคืออะไรกันแน่อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่เขานะครับ ไอ้นี่ไว้นะครับอาจารย์ปานเทพถามแบบลึกๆนะครับและขยี้ถาม ก็ยังมีการที่ตรงไหนบ้างนะครับที่มีการบิดเบือนหรือเปล่าตรงไหนที่มีการโกหกหรือเปล่าอย่างที่บอกให้โอกาสพูดเราจะมาจมหามาโจมตีคุณโดยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรไม่ได้ก็เอาคำพูดของคุณมาแหละครับและเอาข้อมูลต่างๆมาว่าคุณมีการบิดเบือนอะไรหรือเปล่าคุณมีการโกหกอะไรหรือเปล่าคุณมีการไม่พูดความจริงอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังครับ
ได้ก็ตอบนะครับ ตอบไม่ได้ก็ตอบ วันนั้น วันนั้นณเวลาวันนั้นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ครับ
มีคนเอาเรือออกจากอู่เรือ ของคุณ บอลเนี่ย กี่ลำที่เป็นลักษณะแบบเดียวกัน
เอ่อวันนั้นที่เอาเรือลงจริงๆเลยที่แรมครับสองลำ
สองลำหน้าตาเหมือนกันไหม
ครับ อ่าไม่เหมือนครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าอีกลำหนึ่งสีแดงครับ
สีแดง
ครับ
โอเค แล้วบอกได้ไหมว่า เป็นเรือเอางี้ผมพูดต้องถามอย่างนี้
เป็นเรือยี่ห้อเดียวกันครับ
เป็นเรือยี่ห้อเดียวกันโอเค
ยี่ห้อยี่ห้อเดียวกันผมบอกว่าแต่ต่างกันคนละปี
แล้วเขาแล้วเขาไปด้วยกันไหม
ไม่ไปด้วยกันครับไปคนละเวลา
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาไม่ได้ไปด้วยกัน
เขาไม่รู้จักกัน
เขาไม่รู้จักกัน
ครับ
อืม
โอเคงั้นผมถามตรงๆเลยนะเพราะว่ามันจะได้เคลียร์กับหลายๆอย่างที่ผมสงสัย
ครับ ครับ
เรือตอนนั้นเนี่ยชื่อคุณก๊อฟอยู่
ครับ
โอเคนะแล้วเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณก๊อฟไหม
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะโอเคผมจะได้ตัดไปทีละเรื่องโอเคนะครับ
ไม่ใช่นะ
จากนั้นเสร็จเนี่ย ผมเห็นคุณบอลแก้ เห็นพูดมาสามปีนะ
ครับครับ
ว่าหลังจากจุดตกน้ำเนี่ยคุณบอลได้รับสาย ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีบ้างนี่ผมดูรายการละเอียดนะ
เอ่อ
บางทีก็สามสิบนาทีบ้าง
คือจริงๆผมผมไม่ได้เป็นคนรับสายครับแต่เขาเขาโทรหาลูกชายใช่ครับ
อ่า เออไปคุณ เบียร์ใช่ไหมโทรหาเบียร์
อืม
ใช่ครับ
แล้วทำไมตอนนั้นคุณบอลพูดมาสามปีว่าจนกระทั่งครั้งหลังสุดเนี่ย ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีด้วยในการโพสต์เนี่ยมันออกมายังไง
ครับ คือผมเชื่อมั่นตัวเองว่าผมจำได้
อ่าคิดว่ามั่นใจว่า
เชื่อมั่นมั่นใจว่าจำได้
แล้วบอกว่าแคปไปด้วยหน้าจอบอกด้วย
แล้วก็ ก่อนก่อนที่จะเกิดคำถามเนี่ยครับผมพยายามหารูป
อืม
เออไม่มีผมก็เลยอาศัยว่า ผมจำได้ว่า ผมไปออกรายการโหนกระแส นะครับแล้วก็ผมมาไลฟ์สด
อ่า
แล้วผมพลาดเรื่องเวลา
ตกลงว่าพลาดใช่ไหม
ทีเนี้ย ใช่แล้วผม
สรุปว่าพลาดแต่คำถามคือนะครับอันนี้มุมมองผมนะคำถามที่ผมสงสัยก็คือว่า คุณออกรายการโหนกระแสเนี่ย เวลาเนี่ยนะครับ ออกรายการโหนกระแสเนี่ยเหตุเกิดผ่านไปยังไม่ถึงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แค่สิบกว่าชั่วโมงเท่านั้น คุณจะจำไม่ได้แล้วเหรอคุณจะพลาดขนาดนั้นเหรอ นะครับหรือจริงๆแล้ว นะครับคุณนะครับไม่ได้มีการ ติดต่อหรือเปล่าหรือมีอะไรหรือเปล่า หรือมีการปกปิดหรือเปล่าหรือมีการสร้างนะครับเขาเรียกว่าสร้างแพทเทิร์นหรือเปล่าหรือมีการสร้างข้อมูลหรือเปล่า นะครับคุณถึงจำไม่ได้เพราะถ้ามันเหตุการณ์จริงเนี่ย ห่างกันมาสิบกว่าชั่วโมงแต่คุณบอกคุณจำไม่ได้เวลาไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้วอันเนี้ยผมบอกเลยครับว่า มันผิดปกติผิดปกติอย่างมากนอกจากว่าก่อนที่คุณจะมาออกรายการโหนกระแสวันนั้น <coughs> ได้มีการเตรียมกันมาแล้วว่าคุณจะต้องมาพูดเวลาเท่าไหร่ออกอากาศเวลาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ นะครับแต่ที่สำคัญคือตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาตาม จี พี เอส เอา จี พี เอส มาแล้ว <coughs> จุดตกของน้องอ่ะตาม จี พี เอส ทั้งหมดตรงอื่นมันไม่มีข้อพิรุธไม่มีข้อสังเกตนอกจากตรงจุดนี้ ซึ่งเป็นเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ หรือเปล่า ทีแรกนะนะครับคุณกะว่าจะให้ตกนะครับเวลาประมาณนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแต่คำถามคือมันก็ต้องไปดูให้สัมพันธ์กับ จี พี เอส เพื่อจะเอาข้อมูลมารวมกันเพราะอะไรครับวิธีการสืบสวนสอบสวนวิธีการตั้งสำนวนวิธีการสืบสวนสอบสวนให้เป็นแบบตามนั้นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยครับ
ว่าโหนกระแสผมตอบว่าอะไร
อ่า
โหนกระแสก็คือสี่ทุ่มยี่สิบกว่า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 ครับ
ยี่สิบนาทีอ่ากว่ากว่าด้วย
ใช่ เราก็เลยเออตรงเนี้ยมันมันพอมัน
ไม่ได้กว่าๆนะครับสี่ทุ่มยี่สิบไม่มีกว่าเลยครับในรายการโหนกระแส
มีคำถามจากนักข่าวว่ากี่โมงกันแน่มันก็เลยทำให้ผมได้กลับมาดูว่า
ทบทวน
เฮ้ยหน้าจออยู่ไหนขอลูกชายวันวันช่วงช่วงนั้นนะครับช่วงที่เกิดเหตุเฮ้ยหน้าจอโทรศัพท์อยู่ไหน
ครับ โอเค
แคปหน้าจอไว้หน่อยส่งให้ป้าหน่อยแล้วเออก็เก็บไปด้วยนะอย่าเพิ่งลบเผื่อเผื่อมันต้องเป็นหลักฐานต้องให้ประมูลแล้ว
โอเคก็คือ
ครับ
ปอโทรหาเบียร์ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีโอเคผมถามต่อนะ
สามสิบเก้าใช่ครับ ครับ
ปอโทรหาคุณ คุณบอลไหม
โทรหาครับแต่ไม่ได้รับ
แต่ไม่ได้รับ
โทรหาแต่ไม่ได้รับนะ
ใช่
เขาโทรหาตอนกี่โมง
เอ่อโทรหาตอนค้นหาแล้ว
ตอนค้นหาแล้วแล้วคุณบอล
ใช่ครับ
ในปีนั้นเนี่ยมันมีภาพว่าเรือก่อนที่คนจะไปช่วยกันเนี่ย
ครับ
คุณบอลกับเบียร์ไปสองลำป่ะเจ็ตสกีช่วยก่อนช่วงแรก
เอ่อครั้งแรกลำตอนครั้งแรกเลยไปลำเดียวครับไปสองคนซ้อนกันเบียร์ซ้อนผมเป็นคนขับ
ไปลำเดียวก่อนเลย นี่คือไปก่อนที่คนไปช่วยใช่ไหม
ไปตอนที่รับโทรศัพท์ครั้งแรกเลยครับ
โอเค
คือครั้งแรกอะเบียร์บอกผมผิดด้วยว่าเขาบอกว่าอยู่สะพานพระรามห้า
ครับ
นะครับผมก็ออกไปสะพานพระรามห้าแล้วก็ไปเจออีกลำหนึ่งเขาวิ่งกลับมาพอดี ผมก็เลยยังบอกเขาว่าจอดเรือไว้ที่ที่อู่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอดีผมไปช่วยลูกค้าก่อนพอดีลูกค้าโทรมาแจ้งว่ามีมีอุบัติเหตุเพื่อนตกน้ำเดี๋ยวผมรีบจะเอากลับมาเก็บมาเอาเรือเก็บขึ้นให้นะครับให้จอดผูกเอาไว้ก่อนเพราะปกติผมจะต้องขับรถนะครับถอยเอาเทรลเลอร์ก็คือตัวที่เก็บตัวเขาเรียกสาลี่อ่ะบางคนก็เรียกสาลี่ก็ได้แต่ผมเรียกเทรลเลอร์ก็คือถอยเอาเกี่ยวกับรถแล้วก็ถอยลงน้ำแล้วก็ให้ลูกค้าขับเรือขึ้นให้
ครับ
ในกรณีที่คนที่คนมั่นใจว่าตัวเองขับเพราะมันมันมันเหลือช่องช่องแคบเล็กๆแค่หกเมตรซึ่งซึ่งอีกลำเนี่ยเขาเขาขับได้แต่ทีเนี้ยผมผมต้องไปแล้ว
ครับ
ก็คือมันก็ยังบอกว่าเออก็เป็นการโชคดีที่บอกผิดทางนะครับเลยได้ไปเจอกับเรือลำนั้นแล้วได้บอกเขาก่อนเสร็จแล้วเบียร์ก็บอกว่าผิดทางครับป้าสะพานพระรามเจ็ดก็เลยกลับมาใหม่ก็เลยกลับไปที่สะพานพระรามเจ็ด
อืม
ตอนไปสะพานพระรามเจ็ดเรือเขาวนอยู่แล้วเรือที่ไปประกบอยู่นั่นคือเรือคุณบอลกับคุณเบียร์ใช่ไหมเจ็ตสกี
เจตสกีครับมีไฟมีไฟใต้น้ำมีไฟหัวเรือครับ
เป็นเจ็ตสกีสองลำใช่ไหม โอเคก็คือที่จอดพูดง่ายไปช่วยหากันช่วงแรกก่อนมีสองลำคือคุณของคุณบอลและคุณเบียร์
อืม อืม
ก่อนเที่ยงคืนไหมหรือจำเวลาได้
เอ่อของ ของผมลำเดียวครับแล้วก็เรือเรือของคุณปอครับครั้งแรกครั้งแรกครับแล้วก็
ครั้งแรก แล้ว
เอ่อไม่พอแล้ว
ไม่พอ
ครับกลับมา
อืม
เก็บเรือลำที่ให้ลูกค้าผูก
อ่า
เอาขึ้นนะครับแล้วก็เอาเจ็ตสกีลำหนึ่งลงแต่อันนี้เป็นเจ็ตสกีมีสองลำ
โอเคเพราะฉะนั้นที่หลายคนเห็น
ครับ สีฟ้ากับสีเทาครับ
เรือเรือ อันนั้นเอาเอาขึ้นเรือขึ้นแรม
เอ่อของลูกค้าที่ที่ชุดแรกลำสีแดงครับเอาขึ้น
ที่ลงไป เออเอาขึ้น
อ่าสีดำสีแดงเอาขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่คุณบีมเขาเห็นอาจจะเห็นลำนี้
ตอนนั้นนะผมไม่เห็นคุณบีม
โอเค
ตอนนั้นไม่เห็นนะอ่าไม่เห็น
ผมไม่เห็นคุณบีมมานั่งอยู่ที่แรมตอนที่ผมเก็บคือไม่มีไม่มีใคร
ครับ ครับ
นะครับไม่มีใครเลยก็คือมีเรือเก็บขึ้นเอาเรือลงแล้วก็ออกไปเลย
โอเค
คือใช้เวลาไม่นานตอนตอนที่ตอน
เพราะฉะนั้นแปลว่าหลังจากค้นหาเสร็จเนี่ยก็กลับ
กี่โมงนะ
อะไรนะฮะ
ไป
กี่โมงนะประมาณ
เอ่อ
ที่คุณบิงนะ
ผมจำเวลาไม่ได้แต่ผมจำได้ว่า
คร่าว
นักประดาน้ำที่ลงหาชุดแรกถังออกซิเจนหมดเขาขอพักผมก็
ๆอ๋อ
อืม
เลยขอปลีกเวลาตรงเนี้ยกลับมาเก็บเรือเพราะว่าผมก็ห่วงว่าหนึ่งผูกเชือกดีไหม
อ๋อ
กลัวเรือเขาหลุดนะฮะเพราะว่าให้ลูกค้าผูกเองเราไม่ได้ผูกให้
อ๋ออันนี้หมายถึงเรือเขาไม่ไม่ใช่เรือโคบอลนะคนละ
อืม
ไม่ใช่เป็นเรือโคบอลเรือโคบอลเหมือนกันครับแต่คนละสีสีแดง
ลำกัน เหรอ
โอเค
คนละทรงคนละแบบ
โอเค
อ๋อ
อืม
ครับ
ผมถาม
รุ่นรุ่นเดียวกันป่ะ
ไม่รุ่นคนละรุ่นครับ
คนละรุ่น
คนละรุ่นเป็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 น outboard เหมือนกันไหม
เอ่อ เป็น inboard ครับเป็น
โอเค
เอ้ยเป็น
เป็นเครื่องอยู่ข้างในเรือ
เออคนละคนละรุ่นกับโคบอล
คนละสไตล์
อ่ะ
เลยอ่า
ครับ
เขาเอางี้
ขนาดก็คนละขนาดครับ
เมื่อกี้บอกว่าเบียร์ซึ่งเป็นลูกนะลูกบุญธรรมเนี่ยรับสายตอน
ครับครับ
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนี่คือข้อมูลที่แก้แล้ว
ครับ ครับ
นะคือคือข้อมูลที่คิดว่าอยู่หน้าจอแล้วส่งโทรศัพท์ด้วยผมถามตรงๆนะ
ครับครับ ครับ
ปอมีโทรศัพท์อีกเครื่องไหมโทรหาคุณบอล
เอ่อ ไม่มีนะครับตอนนั้นนะมีใช้แค่แค่เบอร์เดียวเพราะผมจะผมจะถ้าถ้ามีหลายเบอร์ผมจะพิมพ์ว่าคุณปอคุณปอหนึ่งคุณปอสองอะไรประมาณนี้มันไม่มีครับใช้เครื่องเดียวใช้
มีไหม มีแค่เบอร์เดียว
อืม
เบอร์เดียวครับ
เพราะฉะนั้นก็โทรหาเบียร์
เขาไม่คุยทางไลน์เหรอเขาคุยทาง
ใช่ โทรศัพท์อย่างเดียวครับใช่ครับ
โทรอย่างเดียวเลยเหรอ
โอเคทีนี้
อืม
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีรับปั๊บเนี่ยคุณบอลก็ออกมาลำเดียวก่อนรอบแรกใช่ไหม
ครั้งแรกออกไปลำเดียวครับ
แล้วเสร็จแล้ววกกลับมาอีกทีตอนกี่ประมาณกี่โมงจำได้ไหม่
เอ อเวลานะผมไม่แม่นจริงๆแต่ว่า
เวลาที่สำคัญนะ
และตอนที่มาสองลำนะผมไม่ได้ถ่ายรูปผมถ่ายรูปไว้ตอนที่ไปลำเดียว
รอบแรก
ครับถ่ายรูปไว้
รอบแรกไปถึงประมาณกี่โมง
เอ่อไปถึง รูปถ่ายตอนสี่ทุ่มห้าสิบเก้าครับ
เออ
ก็อ่าคือหลังจากที่คุยเสร็จก็คือเริ่มออกค้นหาแล้ว
สี่ทุ่มห้าสิบเก้า โอเค
ก็คือส่องไฟแล้วครับแต่ว่าสองคนเบียร์ซ้อนหลัง
โอเค ทีนี้
ครับ
เบียร์ซ้อนหลังใช่ไหม
ซ้อนหลังผม
ซ้อนหลังแล้วก็ไปขึ้นท่าพิบูลไหม
หลังครั้งแรก เอ่อผมเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าบนฝั่งอ่ะเขามีเจ้าหน้าที่ส่องไฟให้
นี่คือรอบสองมีตำรวจแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่มีมาคนเดียวไม่มีตำรวจครับตำรวจยังไม่มา
นี่คือรอบแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยเจ้าหน้าที่อยู่ก็คือผมไปหาเรือก่อนถามว่าตกตรงไหนไปไปถามเรื่องเกิดเหตุก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นตกตรงไหนก่อนเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กับพี่ไฟฉายให้ผม
ครับ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นเท่าที่ดู
นะครับ
จี พี เอส ยังไม่ได้จอดเทียบโป๊ะอยู่จอดห่างเขาจอดห่าง
ยังไม่เทียบยังไม่เทียบครับ เทียบหลังจนมากันเยอะแล้วเรือถึงเข้าไปเทียบครับ
โอเคเพราะฉะนั้นรอบแรกมาเนี่ย
ครับ
เขาลอยลำกลางน้ำ
ไปไปถาม
ครับ
แล้วก็เขาส่งสัญญาณยังไม่มีใครบอกว่าคือคือเรายังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
ใช่
ถูกไหมแล้วจากนั้น อ่าก็ไปสองคน
เล่าละเอียดเลยแล้วกันนะครับอาจารย์
โอเคเชิญ
อ่าเอาดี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 
ก็คือพอเจ้าหน้าที่ส่องไฟอ่ะผมก็บอกที่เรือพี่เอ่อ
อ่า
อ่าในที่ก็คือพี่ปอมันมีเจ้าหน้าที่ส่องไฟเรียกครับพี่ปอบอกว่าเดี๋ยวก่อนพี่เราช่วยกันค้นหาก่อนเผื่อเราเจอเพราะเราตอนนี้เราเป็นเรือสองลำที่อยู่ในน้ำพี่ช่วยกันก่อนผมก็เออมันก็มันก็จริงนะ
อืม
ก็เลยไปวน
ก็เลยหากันก่อน
ไม่ไม่กลับมาหา
เรือสองลำ
อ่า
ที่ฝั่ง
คือสกูตเตอร์เอ่อเจ็ตสกีของคุณกับ
หา กับเรือของของคุณปอครับอ่าแล้วก็สุดท้ายผมก็วนมาทางใต้ถุนบ้านจากฝั่งนี้ผมก็เลยแวะเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
เรือ อ่า
เอ่อพอดีมันมีเหตุรับแจ้งว่ามีคนตกน้ำครับ
อืม
ผมก็บอกนั่นไงเรือลำนั้นเป็นคนแจ้ง
อืม
นะครับบอกว่าเรือลำนั้นงั้นเขาบอกว่าให้ช่วยเรียกเรือเข้ามาหาหน่อยได้ไหมครับเพราะว่า จะได้ยืนยันยืนยันเอ่อเขาใช้คำว่ายืนยันเคสหรือยืนยันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อ่า
ว่าจะยืนยันไปที่ศูนย์ว่าเรื่องจริงให้ส่งทีมออกมาได้เลยอ่าประมาณนั้น
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเอางี้คุณบอลไปหารอบแรกเขายังไม่เข้าฝั่งเลย
ครับ ยังครับยังยังยัง
ยังไม่เข้าฝั่งรอบแรกด้วย
ครับแล้วก็ออกไปแล้วก็ไปหากันอีกผมพอเสร็จพอผม
หรือว่าเข้ามาแล้ว
คุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสร็จแล้วครับ ผมก็เลยออกไปหาอีกเขามา survey ครับมามอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ่า
เหมือนเขามาเช็คว่าจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะเขา
อืม
นี่คือรอบแรก
บอกว่า ครับมาเพราะมันมีคนชอบแบบโทรไปแกล้งว่าเออมันมีเหตุนู่น
ครับ
รอบแรกจอดแป๊บเดียว
นี่นั่นแล้วให้ตำรวจมา ครับแล้วก็เอาไปหาอีกเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะวนเข้าไปเองนะครับพอเขาวนเข้ามาก็เลยมีมีนักข่าวมีตำรวจ
อันนี้
ซึ่งตอนนั้นมีตำรวจผมบอกเขาถามผมแล้วว่า เอ่อเกิดอะไรขึ้นและเรืออยู่ไหนเรือลำนี้จอดอยู่ไหนผมบอกว่าเรืออยู่ตรงข้ามอู่อู่ตรงข้ามสปอครับ
อืม
นี่ประมาณกี่โมงเวลากี่โมง
อยู่ตรงข้ามเลย โอ้โหเรื่องเวลาตอนนั้นคือไม่
อันนี้รอบสองใช่ไหม
หรือรอบหนึ่ง
ไม่ไม่ยังยังอยู่รอบแรกอยู่ครับ
ยังรอบแรกเลย
ยังรอบแรกอยู่
ครับ
มีตำรวจแล้ว
มีตำรวจเข้ามาครับสองคน
โอเค
อ่า
แล้ว
ผมก็ยังแจ้งว่าเรือเรืออยู่อยู่ที่อู่ตรงข้ามสปอเลย
โอเค ครับ
ครับ
แล้วแล้วเสร็จแล้วพอเขาพูดแล้วเขาก็ยังไม่ลงเราก็ไปหาต่อไหม
เขาออกไปหาต่อครับ
แล้วเราไปหาต่อไหม
กระจายกันไปแยกกันไปครับ
ก็กระจายกันไป
อาจารย์ไป
ที่แล้วตอนหลังมีเจ็ตสกีมาเพิ่มแล้วจ็อบกับ
แยกกันไป
กับโรเบิร์ตเดินเดินแยก
จ๊อบนั่งกับคุณ
เอ่อครั้ง
ไปกับเจ็ตสกี
กับคุณบอลน่ะ
ลงลงกับผมครั้งแรกเลยครับคือครั้งแรกคือต้องหาจุดตกให้ได้ก่อนว่าเขาตก
ครั้งครั้งแรกใครใครลงกับคุณกับใครนะจ๊อบ
ผม เอ่อจ๊อบครับ
แล้วแล้วโรเบิร์ตมาลงรอบไหน
โรเบิร์ตไม่ได้ลง
จ๊อบเฉย
อ้วนอ้วนครับคนเดียวใช่เพราะเพราะเขาเป็นคน
เข้าเข้าใจเข้าใจแต่เห็นโรเบิร์ตเขาเคาะทรายไงก็เลยคิดว่าเขาลงด้วย
เขาเป็นคนเดียวที่ที่คุยรู้เรื่องครับ
ตกลงเป็นจ๊อบลงคนเดียว
ใช่
อ่ะคนอื่นคุณไม่รู้เรื่อง
เขา
เมา
ตกใจเออ ผมเชื่อว่าเมาครับเชื่อว่าเมาแล้วเขาก็ตกใจกันทุกคนผมจะผมยืนยัน
เออเมา เมาก็เมาเออ
อืม
ได้
เข้าใจจ๊อบไม่เมาเด็กกว่าเขาเพื่อน
โอเค สรุปว่าจ๊อบแต่เขาแต่เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นคุณจ๊อบลงท้ายเรือกับเจ็ตสกีคุณบอล
ครับ
อ่า
น่าจะเป็นรอบสองที่เขาจอดนานที่โรเบิร์ตกับกติกขึ้นไป
ใช่ ไปเข้าห้องน้ำ
เข้าน้ำ ตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นรอบสองแล้ว
ที่ที่กล้อง
ใช่
ที่
ที่
อันนั้นต้องเป็นรอบสอง
ที่เราเห็นนะจอดสิบนาทีอ่ะ
กี่ ครับ
ใช่ใช่จ๊อบนาน
จ๊อบนั่งท้ายรถนั่งท้ายเจ็ตสกีแล้วเขาบอกว่า
อ๋อตกลงเป็นจ๊อบคนเดียว
ใช่แล้วไปชี้จุดตกให้ผม
ไปชี้จุดตกบางจุดตอนนั้น ชี้จุดตก สิบเอ็ดนาฬิกาห่างจากท่าพิบูลใช่ไหมเพราะมี
อืม
เอ่อจะจะเยื้องขึ้นไปทางพระรามเจ็ดเกือบจะถึงไอ้บริษัทเอกชนที่มีกล้องวงจรปิดครับเกือบจะถึง
เจ้า กู้ภัยบอก โอเคก็คือเยื้องไปทางซ้าย
อ๋อ
ครับ
ถ้าจากหันหน้าเรือเนี่ยถูกไหมสิบเอ็ดนาฬิกาถูกไหม
ครับ ครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับเขาวิ่งตามลายที่เรือเขาวิ่งมาครับคือคือธรรมชาติของคนที่วิ่งวิ่งผ่านใต้สะพานพระรามเจ็ดอ่ะ
ถูกต้อง ครับ ครับ
คือมันก็จะมีสองอย่างก็คือวิ่งอ้อมโค้งตามโค้งสะพานก็คือเข้าตรงกลางสะพานกับอีกมุมหนึ่งก็คือวิ่งตัด
ครับ อืม
วิ่งตัดเพื่อเป็นการย่นระยะทางให้มันสั้นขึ้น
โอเค ทีนี้พอชี้จุดเนี่ยพอชี้จุดเสร็จ mark จุดเสร็จเรือกู้ภัยเขาก็เลยออกไปช่วยกันตามหานักประดาน้ำด้วย
ใช่ครับเรือกู้ภัยมา
ผมผมถามนิดเดียวแล้วทำไม ปอถึงได้ขับไปอู่ เอ็น บี ซี เนี่ยไอ้นี่ใช่ถูก
เอ่อ
ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม
ครับ
ไม่ไม่ไม่พอดีทีมงานก็ช่วยไอ้นั่นช่วยหาให้
ช่วยหา
ใช่ครับใช่
อันนี้อันนี้เป็นจ็อบเนาะ
เนี่ย
ครับ
ใช่
ครับ
จ็อบอ่ายี่สามจุดหนึ่งสาม
mark จุดเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม
ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม
นี่มีเจตสกีมารับเอ๊ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
คนละอันกัน
อ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
อันนี้มีคนรับมือถือคนละคนคนละเหตุการณ์
ผมถามนิดเดียวก็คือว่าแล้วคุณจ๊อบอยู่กับคุณบอล
ครับ
ไปไหนบ้าง
ก็คือ
ทำไมเออ
ออกไปครับผมก็ถามว่าประมาณไหนจำได้ไหมผมก็พยายามบอกเขาว่าให้นึก
อืม
location ที่เราเห็นแว็บสุดท้ายว่าเราเห็น
อืม
location แบบไหนข้างทาง
อืม
ครับ
คือการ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  mark จุดตกในแม่น้ำมันเป็นอะไรที่ยากครับแต่ถ้าคนเข้าใจอ่ะอย่างอย่างผมเคย
อืม อ่า
ผมก็จะผมก็จะไปยืนตรงนี้สมมุติว่าผมมายืนกอดเสาต้นนี้อยู่แล้วผมมองไปตรงรถคันนี้
อ่า
แล้วเหตุมันอยู่ตรงนี้ตรงกลางกะเอากะคำนวณเอาใกล้ๆครับประมาณนั้นก็เลยบอกว่าพยายามนึกนึกนึกหางตาแวบสุดท้ายว่าเราเห็นข้างๆอ่ะ เป็นอะไรอยู่
ครับ
นะครับเพื่อจะได้ชี้อะไรที่มันแม่นที่สุดคือคือเป็นการคาดเดาครับผมเชื่อว่าเป็นการคาดเดาของเขา
นี่ ผมถามนิดเดียว ยี่สิบสองจุดสามเก้า รับเนี่ยคุณบอลไปเจอครั้งแรกเลยเจตสกีไปหา ไปหาทางคุณปอตอนประมาณห่างกันกี่นาที
เดี๋ยวนะ
เอางี้จาก อู เอ็น บี ซี ออกมาเนี่ยขับมาจนถึงเจอคุณปอที่ครั้งแรกเลย
ครับ ครั้งแรกเลย ประมาณไม่เกินห้านาทีครับเพราะผมผมไปเร็วเร็วมากผมไปไป
ห้านาทีเร็วอย่างนั้นเลย
แค่นี้ ยังขัดกันเอง บอกว่า จากที่นะครับแจ้งเนี่ย ไปไม่เกินห้านาทีไปถึงคุณบอลคำถามคือคุณเล่าทีแรกคุณบอกว่านะครับคุณไปผิดทางคือคุณไปทางพระรามห้าก่อนแล้วไปเจอเรือเจ็ตสกีอีกลำหนึ่งคุณก็บอกให้นะครับเขาอะไปจอดเรือแล้วเดี๋ยวคุณจะไปช่วยคนก่อนแต่คุณบอกว่าเนี่ยคุณไปเพียงแค่ห้านาที อันนี้ก็โกหก อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ นี่คืออยู่ในกำลังเล่าอยู่นะ ยังไม่ได้ทิ้งห่างไปไหนเลย แสดงว่าวันนี้คุณไม่ได้เล่าความจริงหรือเปล่า แต่คุณพยายามเรียบเรียงหรือเปล่า คุณพยายามไอ้นี่หรือเปล่า แล้วมันไม่สอดคล้องกันเองหรือเปล่า เพราะถ้าคุณเล่าเป็นความจริงแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหมด มันไม่น่าจะมีข้อพิรุธขนาดนี้
ไปมิดคันเร่งเลย
โอเคแล้วเสร็จแล้วกลับมา
ครับ
แล้วก็มาสองลำถูกไหม
ใช่กลับมาเก็บเรือใหญ่เรือสปีดโบ๊ทขึ้นเอาเจ็ตสกีลงอีกลำหนึ่งก็จะ
โอเค เก็บเก็บ ตอน
อ่า
สองคนแล้วกับน้องเดีย
แสดงว่ารอบแรก ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีสามนาทีเนี่ย
ครับ
คุณบอลไม่เห็น เรือรอบมาจอดเทียบท่ารอบแรกไม่เห็น ไม่ได้เห็น
เอ่อตอนที่เรือเข้าวนเข้ามาจอดอะอยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
รอบแรกนะมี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 สองรอบนะ
อยู่ใกล้ๆครับอยู่ในระยะสายตาว่าเรือเขาเข้าไปเทียบแล้วครับ
โอเคอยู่ใกล้ๆ อันนี้คือรอบแรกนะที่ยังไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่
ยังไม่มีใครมาช่วยอันนี้เห็น
ใช่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาแล้วมี
อืม
ผมไม่มั่นใจว่าตำรวจตำรวจมาหรือยังตอนนั้นนะครับแต่ว่าเห็นเจ้าหน้าที่มากันเต็มเลยไฟเฟยมาแล้ว
แต่ว่าเรือยังไม่มา
เรือก็ค่อยๆไหลเข้ามาแต่ว่าผมจะอยู่ใกล้ๆอยู่ในระยะสายตาที่ผมมองเห็น
โอเค โอเคเสร็จแล้วเขาก็ออกไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกับชวนคุณบอลไปหาถูกป่ะรอบนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
โอเคตอนคราวนี้มาเจ็ตสกีเจ็ตสกีสองลำหรือยัง
เอ่อ หลังจากหลังจากที่ไปชี้จุดตกแล้วก็ทำงานกับเจ้าหน้าที่ระยะหนึ่งแล้วผมกลับกลับมาที่อู่มาเก็บเรือเพราะว่าตรงนั้นคือเขาพัก
อ่า มาเก็บเรือ โอเค
คือบอกว่าถังออกซิเจนหมดพี่พักก่อนเดี๋ยวรออีกชุดใหม่เขาจะเอามาเติม
ครับ โอเค
อืม
อ่าผมก็เลยว่างั้นผมพักก่อนแล้วก็ ก่อนที่ตอนที่ค้นหาครับช่วงระหว่างค้นหามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งว่าเจ้าหน้าที่บนเรือที่เขาเขาดำน้ำอยู่อ่ะเขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่ามีคนกระโดดสะพานพระรามเจ็ด
อืม
อืม
เขาได้รับแจ้งเขาบอกพี่
สับขาหลอกอีกแล้ว
ไปไปตรวจให้ผมหน่อยไปดูให้ผมหน่อยว่าจริงไหมผมก็ขับเจ็ตสกีอ่ะพอประดาน้ำลงน้ำปุ๊บแล้วก็ขับไปไปดูไปดูผมก็ไม่เจอใครผมไปเจอคนที่ตกปลาผมว่าพี่ผมผมตักถามหน่อยพอดีเขากำลังหาคนตกน้ำอยู่มีแจ้งว่ามีคนกระโดดสะพานมีพี่เห็นไหมพี่นั่งตกปลาอยู่ตรงนี้เขาบอกเขาไม่เห็น
โอเค อืม
พอไม่เห็นแล้วก็ผมก็วนหาอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่เจอผมก็กลับมาคือหน้าที่ผมตอนนั้นก็คือเรือใหญ่เขาจะลอยลำอยู่อยู่นิ่งๆตรงตรงคิดว่าเป็นเป็นต้นของจุดตกก็คือสมมติว่าเขาคาดคะเนว่าจุดตกตรงนี้เรือใหญ่เขาจะไปลอยข้างหน้าเพราะตอนนั้นน้ำมันน้ำขึ้นน้ำมันเดินอย่างนี้แล้วเขาก็จะปล่อยลงไปแล้วก็ปล่อยประดาน้ำเป็นทีมไหลเข้าไปพอเขาโผล่ขึ้นมาปุ๊บผมก็มีหน้าที่เอาเจ็ตสกีไปรับให้เขาขึ้นเพราะเขาหนักเขามีถังออกซิเจนนะครับเขาจะว่ายน้ำช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเขาก็จะมีเชือกแล้วมันก็จะดึงไม่ไหวแล้วเพราะมันต้านกระแสน้ำก็เลยใช้วิธีเอาประดาน้ำขึ้นหลังเจ็ตสกีแล้วเอากลับไปส่งที่เรือทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็เขาก็ลงใหม่ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยจนออกซิเจนหมดรอบแรก
อืม
โอเค
ครับ
ผมไปครั้งที่สองที่เขาเทียบท่า
ครับ
อืม
อันนี้คุณบอลก็อยู่ในเหตุการณ์
เทียบท่าครับ
ตอนเทียบท่าครั้งที่สองเนี่ยที่จ๊อบลงมาด้วย
ครับ
ถูกไหม
ครับตอนขึ้นเรือผมผมจอดอยู่ใกล้ๆครับ
นั้นเป็นครั้งที่สอง คุณเจษเอ่อแล้วก็จากนั้นเสร็จเนี่ย สองคนก็ขึ้นไปบนบกเข้าห้องน้ำแล้วไปยาวเลย
ใช่ใช่
ครับ
นะ
กลับเลยลูกเปิด
คุณจ๊อบลงไปกับคุณบอลนะ
ครับ
แล้วก็คุณบอลก็ไปชี้จุดครั้งที่สองเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เห็น
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาว่าอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ครับครับ
อืม
โอเค ไอ รอบที่สองนี่ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนกว่าแล้ว
เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
ครับครับ
โอเค เสร็จแล้วเนี่ยพอเที่ยงคืนกว่าเสร็จเนี่ย ก็ปรากฏนักประดาน้ำเริ่มเคลื่อนไหว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นจ๊อบซึ่งอยู่กับคุณบอลไปไหนต่อครับ
เอ่อคือไปชี้จุดตกแล้วผมก็เอากลับมาขึ้นเรือนะครับเพราะว่าหนึ่งเอ่อเขาตัวใหญ่นะครับผมขับยาก
ก็เลยเอากลับมาขึ้นเรืออีกรอบหนึ่ง
เอาเอากลับมาส่งเขาขึ้นเรือครับขึ้นเรือแล้วผมก็ออกไปคนเดียว
แล้ว แล้วทำไมแล้วทำไมเขาไม่หาจวดช่วยกันหาต่อเขากลับกูอู เอ็น บี ซี เลยเขาบอกไหม
เอ่อมาบอกที่หลังครับมาบอกหลังที่หลังแหละคือผมเคยเคยให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เขาไปบวชแล้วเขา
อืม
ไม่อ่าอ่า
กลับมาเขากลับมาหาผมที่อู่ผมก็ถามถามทุกอย่างถามเหมือนที่ทุกคนสงสัยคำถามแรกเลยทำไมพี่ไม่กลับไปที่เกิดเหตุ
อ่า อ่า เออ
นะครับ
ทำไมถึงกลับไปอู เอ็น บี ซี
อ่าครับเขาก็บอกว่าพี่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรประมาณนี้ ถูกไหมก็คือบอกว่าพี่ถ้าเป็นผมนะผมจะกลับไปนะที่เกิดเหตุ ผมคุยกับเขาครับอันนี้คือเขาเขาเขามารอให้ปากคำที่สปอมาแล้วเขาก็แวะมาถามผมก่อนก็คือแบบ
ขอขั้นรายการนิดนึง
เกิด เกิดอะไรครับ
ตอนที่คุณมาตอนตีสองอะนะ
ครับ
พวกนั้นเขาอยู่ ในโกดังในในโกดัง
ไม่เจอใครแล้วครับผมไม่ได้ขึ้นไปคือเห็นแค่เรือ
อ๋อคุณคุณอยู่ตรงคุณอยู่ตรงเรือแต่พวกเขายังอยู่ตรงข้างบนเนาะ
ใช่เห็นแค่เรือ เอ่อผมไม่ผมไม่
อ่ายังอยู่ถ้าถ้าผมดูวงจรปิดก็ยังอยู่
คือไม่ได้ยินเสียงในโกดังถ้าอยู่ก็คืออยู่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างหน้า
อ่า
อืม
คือในโกดังถ้าถ้ามีการคุยกันผมจะได้ยินเพราะเสียงมันจะก้องครับ
ทำไมเมื่อปีที่แล้วตอนออกโหนกระแสเมื่อสองปีแล้วกว่าเนี่ยคุณบอกว่า
ครับ
ปอเขาหากันอยู่ถึงตีสามแล้วก็กลับเข้าไปแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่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 ถึงครับไม่ถึงไม่ได้หาถึงตีสามครับคือเขาหาอยู่
เออแต่แต่ตอนแต่ตอนพูดอ่ะแต่ตอนพูดเมื่อสามปีแล้วมันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ ครับ
คือเราไปดูตัวเลขข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเวลาที่เขาพูดถึงเนี่ย เขาไปจอดอู่ เอ็น บี ซี ตอนนั้นประมาณเท่าไหร่นะคุณหมอตีหนึ่งกว่านะ
คือเขาคือตัวนั้นนะฮะเขามาถึง เอ็น บี เรือไปถึง เอ็น บี ซี ประมาณตีหนึ่ง
ครับ
ก็คือจากเที่ยงคืนครึ่ง
ที่หนึ่ง
ครับ
ถึงประมาณตีหนึ่ง
ครับ
อืม
โอเคนะ
ไม่ไม่ไม่คือคืองี้เรือมาถึง
คือ
เอ็น บี ซี ตีหนึ่ง
อ่า
และตอนนั้นก็จะมีคนมาสมมามีคนมาสมทบด้วย
ครับ
ก็มีโบทีเคกลับมากับกับคนกับรถ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบ
เนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ผู้ชาย อ่า
เนี่ยเที่ยงคืนแต่ทำไมตอนโหนกระแสคุณไม่ได้บอกนี้นะ คุณบอกว่า ไปเรือเนี่ยหาถึงตีสามกว่าจะกลับอู่ ก็ไม่รู้ว่าเออตอนนั้น
เอ่อตัวตัวผมครับผมหมายหมายหมายถึงผมว่าค้นหากันอยู่จนจนจนตีสาม
อ๋อหมายถึงตัวคุณไม่ได้หมายถึงปอ
ครับไม่ได้หมายถึงบอบอล
ครับคือผมทราบว่าเรือพี่ปอกลับไปจอดที่อู่ เอ็น บี ซี ก็คือพ่อบ้านนะครับเพราะเขามาเปิดประตูเพราะเขาล็อกประตูไว้แล้วเหมือนเหมือนพี่ปอตะโกนเรียกนะครับตะโกนเรียกให้แบบเปิดประตูลุงเต้ยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมจะมีประตูตรงตรงสวนต้นไม้ผมมาปิดปิดล็อกริมเขื่อนเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
อืม อ๋ออันนี้หมายถึงตอนตีหนึ่งที่มาจอดแล้วเขาตะโกนเรียกปิดใช่ไหม
ใช่ พ่อบ้านโทรหาผมประมาณตีหนึ่ง
อ่า
ยี่สิบไปปลายเกือบตีหนึ่งครึ่งนะครับว่าเรือคุณปอมาจอดที่ที่อู่แล้วนะครับผมก็ยังย้ำเขาเลยว่าพี่เดินไปดูที่เขาผูกเชือกนะว่าเขาผูกดีไหมเดี๋ยว
เนี่ย
อ๋อถึงว่าเราก็เห็นได้ทำไมจอดตั้งนานทำไมไม่เข้ามาอ๋อเขารอรอคนไปไขประตูรอพ่อบ้าน
เชือกหลุด เรือจอดคนน่ะขึ้น
เนี่ยเห็นป่ะ ก็ยังไม่ยอมรับ เพราะเมื่อนะครับตอนที่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ในรายการโหนกระแส คุณบอกเองว่าคนเหล่านั้นน่ะคือพิธีกรถามคุณชัดเจนนะครับถามคุณชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังอีกรอบก็ได้ครับ อันเนี้ยมันต้องแบบเอากันให้ชัดๆ เอากันแบบให้ชัวร์ๆนะครับ เพราะโอ้โหแบบเฮ้ยวันเนี้ยเราอยากอย่างอย่างที่บอกจุดประสงค์คือเราต้องการที่จะเอาผิดกับคนที่ไอ้นี่นะครับ เราต้องการเอาผิดกับคนที่นะครับบิดเบือนขบวนการยุติธรรมนะครับ เราก็ต้องรอดูอ่ะเราไปฟังนะครับว่าเขาพูดว่าไง
คล้ายๆลำนี้ไหม
อ่าไม่ไม่ฮะลำนี้จะเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฟังดู
นี่อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ
อันนั้นคือที่ที่อู่ครับ
ทีนี้มีโอกาสไหมครับถ้าเกิดว่าแตงโมไปด้านหลังแล้วบังเอิญว่าตกลงไปข้างหลังแล้วโอกาสที่ใบพัดจะไปโดนน้องมันมีโอกาส
ก็มีมีโอกาสเป็นไปได้ครับ แต่ว่าน้องยากนิดนึงเพราะเรือเคลื่อนที่อยู่ คือเรือไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว
อ่า
พอตกปุ๊บเรือเขาจะหนีออกไปนะฮะโอกาสโดนก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีฮะแต่ก็โอกาสยาก
ครับ
แต่ด้วยด้วยแรงกระแทกอ่ะก็เหมือนเราตกเจ็ตสกีอะพี่ก็กลิ้งกรุ๊กกระเด็นกระดอนก็เจ็บก็จุกพอสมควรแล้วเนี่ยน้องผู้หญิง
เรือลำที่แตงโมนั่งนี่นั่งได้กี่คนฮะ
นั่งได้ประมาณสิบท่านครับ
ลำ
อืม
นั่งได้ใช่ใช่ใช่
นี้นะฮะ ถูกไหมนี่ละนี่คือเพื่อนของคุณแตงโมนะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เรือลำนี้นะฮะ
ใช่ครับ
นั่งได้มากี่คน
ประมาณสิบท่าน
สิบคนนะครับ
สิบคน ครับ
เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตถามแบบนี้เห็นบอกว่าหลังจากที่คนขับเรือลำนี้หลังจากที่แตงโมตกไปแล้วไปวนหาแล้วไม่เจอเรือลำนี้เนี่ยเขาขับรถเอ้ยโทษนะเขาขับเรือลำนี้กลับไปหาทางคุณ
ครับ อ๋อไม่ฮะ
อ่า
คือเขาวนช่วยหา
เออ
วนช่วยอยู่อย่างนั้นนะฮะ วนตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดพระรามห้ามาถึงสะพานเจษฎาคือเขาเขาก็จะวนหาเพื่อนเขาตลอด วนจนญาติของของคุณแตงโมเนี่ยไปที่อู่
อืม
ก็เหมือนมีการโทรพูดคุยกันเขาถึงได้กลับเข้าเข้าไปฝั่ง
ก็คือกลับเข้าฝั่งแล้วก็เอาเรือกลับไปจอดที่ที่อู่ยัง
ใช่ประมาณสัก ประมาณตีเกือบเกือบตีสามฮะที่เรือเข้าไปจอดที่อู่
แล้วได้เจอคนเรือไหม
เขา เอ่อตอนที่ตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยคือที่อู่มีพ่อบ้านอยู่แค่คนเดียวเพราะทีมผมก็อยู่ในน้ำกันหมดแล้วตอนนั้น
อืม อ่า
อืมอืม
ครับก็พ่อบ้านเขาบอกว่าก็คือมีญาติเข้ามาเยอะยี่สิบสามสิบท่านนะฮะที่ไปที่นั่นน่ะเขาก็เหมือนขึ้นมาพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็ต่างคนก็อาจจะแต่งแยกย้ายอันนี้ไปแจ้งความนะอันนี้ไปตรงโน้นนะตรงนี้นะอันนี้ก็จะเพราะผมกลับไปถึงที่อู่ประมาณตีเกือบเกือบตีห้าเนี่ยก็คือไม่มีใครอยู่แล้ว
ครับ อืม
ครับ
แล้วทางฝั่งของบอล
นี่แหละครับ นี่คือคุณเล่าในรายการโหนกระแสชัดเจนนะครับ เพราะคุณหนุ่มกรรชัยถามด้วยว่าเฮ้ยแล้วเรือลำนี้เขากลับไปไปใช่ไหมคุณบอกไม่ได้กลับวนอยู่ แล้วคุณจะบอกบอกว่าเฮ้ยตัวคุณได้ยังไง แสดงว่าคุณเนี่ยนะครับกำลังปกปิดเรื่องนี้หรือเปล่า คุณพยายามจะปกปิดเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วทำไมต้องปกปิดทำไมคุณไม่พูดความจริงให้มันให้มันจบจบไป อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ อ่า
เวลาที่เขาพูดถึงเนี่ย
อ่า เดี๋ยวคุณฟัง
ไปจอดอู่ เอ็น บี ซี ตอนนั้นประมาณเท่าไหร่นะคุณหมอตีหนึ่งกว่านะ
คือเขาคือตัวนั้นนะฮะเข้ามาถึง
อ่า
เอ็น บี เรือไปถึง เอ็น บี ซี ประมาณตีหนึ่ง
ครับ
ก็คือจากเที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
ถึงประมาณตีหนึ่ง
ครับ
โอเคนะ
ไม่ไม่ไม่คือคือเงี้ยเรือมาถึง
คือ
เอ็น บี ซี ตีหนึ่ง
อ่า
และตอนนั้นก็จะมีคนมาสมมามีคนมาสมทบด้วย
ครับ
ก็มีโบทีเคกับมากับ
อืม
กับคนกับคน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบ
เนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย
ผู้ชาย อ่า
เนี่ยเที่ยงคืนแต่ทำไมตอนโหนกระแสคุณไม่ได้บอกอย่างนี้นะคุณบอกว่า ไปเรือเนี่ยหาถึงตีสามกว่าจะกลับอู่ ก็ไม่รู้ว่าเออตอนนั้น
เอ่อตัวตัวผมครับผมหมายหมายหมายถึงผมว่าค้นหากันอยู่จนจนจนตีสาม
อ๋อหมายถึงตัวคุณ
ครับ
ไม่ได้หมายถึงปอ
ไม่ได้หมายถึงปอ
ครับคือผมทราบว่าเรือพี่ปอ
บอล
แต่ตอนนี้บอกว่าหมายถึงตัวเองไม่ได้หมายถึงปอไม่ได้หมายถึงเรือหมายถึงตัวเขา และคำถามคือคุณเล่าด้วยซ้ำว่าตีสามไปพ่อบ้านนะครับโทรมาหาคุณตอนตีสามแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาดูพ่อบ้านโทรมาตอนตีไหนเนี่ยตอนตีอะไรเนี่ย
กลับไปจอดที่อู่ เอ็น บี ซี ก็คือพ่อบ้านนะครับเพราะเขามาเปิดประตูเพราะเขาล็อกประตูไว้แล้วเหมือนเหมือนพี่ปอตะโกนเรียกนะครับตะโกนเรียกให้แบบเปิดประตูลุงเต้ยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมจะมีประตูตรงตรงสวนต้นไม้ผมมาปิดปิดล็อกริมเขื่อนเอาไว้อีกชั้น
อ่า
อ๋ออันนี้มาถึงตอนตีหนึ่งที่มาจอดแล้วเขาต้องตะโกนเรียกปิดใช่ไหม
หนึ่ง ใช่ พ่อบ้านโทรหาผมประมาณตีหนึ่ง
อ่า
ยี่สิบไปปลายเกือบตีหนึ่งครึ่งครับว่าเรือคุณปอมาจอดที่ที่อู่แล้วนะครับผมก็ยังย้ำเขาเลยว่าพี่เดินไปดูที่เขาผูกเชือกนะว่าเขาผูกดีไหมเดี๋ยว
อืม
อ๋อถึงว่าเราก็เห็นได้ทำไมจอดตั้งนานทำไมไม่เข้ามาอ๋อเขารอรอคนไปไขประตูรอพ่อบ้าน
เชือกหลุด เรือจอดคนน่ะขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาอยู่บนฝั่งแล้วมาอยู่บนบนเขาเรียกกำแพงเขื่อนแล้วมาอยู่บนเขื่อนคือ
โอ้ อ๋อ
อืม
ของผมมันก็จะเป็นพื้นที่ผมเป็นเขื่อนสาธารณะแล้วก็จะลงไปโป๊ะ
อ่า แต่ยังอ่ามาอยู่ตรงเขื่อนแล้วแต่ยังเข้าไม่ได้ยังเข้า
นะครับ เพราะว่าเข้าเข้ามาในอู่ไม่ได้เพราะประตูปิด
อ่าเพราะมันปิดอ๋อเลยต้องรอ
อืม
ครับเขาก็ตะโกนเรียกพ่อบ้านจนพ่อบ้านตื่นมาเปิดประตูให้ครับ
โอเคก็ประมาณตีหนึ่งขึ้นไม่ได้ขึ้นเรือจอด
แล้ว เรือจอดครับแล้วคนคนขึ้นใช่
ผูกผูกเรือ แล้วคนก็ขึ้น
ผมยังย้ำให้ไปดูเชือกให้ดีนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกหลุดเดี๋ยวเรือมันจะไหลออกไปอีกครับ
อ่า โอเค โอเค แล้วเสร็จแล้วอ่ามันก็จอดจนถึงเนี่ยผมดูตามเวลานะเอาตามเวลาเพราะว่าเราจะได้ไล่ตามข้อเท็จจริง
ครับ
อืม
เขาไม่หาแล้วเนี่ยเขาไปจอดอู่ เอ็น บีซี
ครับ
ผมถามนิดเดียว
ครับ
มีใครพูดถึงไปเอาร้านซ่อมมือถือไหม
ไม่มีครับ
เออผมทำไมเห็นตัวเลข
เพราะว่าผมไม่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 ได้ยินคือไอ้ไอ้ไม่มีไม่มีผมไม่ยืนยันไม่ได้
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยเขาไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่รู้
คือผมไม่ไม่ได้ยิน
อ่าเขา
ไม่รู้
เลยไม่ได้เพราะผมไม่ไม่ได้เจอก็คือผมเจอกันตอนที่อยู่ตรงท่าพิบูล
อยู่ในสกูตเตอร์
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็คือเรือกระจัดกระจายกันไปแล้วก็เรือเขากลับมาตอนไหนอ่ะผมก็ยังไม่รู้
ไม่รู้
จนมารู้ก็คือพ่อบ้านโทรบอกว่าเรือเขากลับมาจอดแล้วใช่ตีหนึ่งครึ่งประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งครึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง
ทีหลัง ประมาณตีหนึ่ง อ่า ตีหนึ่งครึ่ง
อืม
โอเค
ที่พ่อบ้านโทรบอก
ทีนี้ผมถามต่อเลยว่า
ครับ
พอจอด
อ่านี่นี่เวลานี้ครับอาจารย์
เออ ใช่
มันเป็นเวลาอืม
ครับคือจอดจอดก็น่าจะน่าจะก่อนหน้า
ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นั้นครับ
จอดก็ก่อนหน้านั้น
ครับ
นะจอดตับก็ประมาณตีหนึ่ง
อืม
ใช่
สิบสองกว่าจะออกมาเนี่ยก็ตีตีหนึ่งครึ่ง
ใช่เพราะเพราะจำได้อีกอย่างหนึ่งครับคือพ่อบ้านบอกว่าเขา
ครับ
เขาตะโกนดังมากเพราะคุณแซนปวดปวดฉี่มากจะคือจะวิ่งเข้าห้องน้ำแต่พอเปิดประตูปุ๊บจะวิ่งปู๊ดเข้าห้องน้ำไปเลย
แซนปวดฉี่ตอนกี่โมงนะตอนตีหนึ่งกว่า
ตอนที่เขามายืนรอรอประตูเปิดนะครับเขาบอกเขาตะโกนเรียกดังมาก
อ่า
เดี๋ยวแซนเขามายังไงเนี่ยเมื่อ แซนเขาอยู่ในเรือเหรอ
แซนเข้ามากับเรือ
เขาก็ขึ้นขึ้นมาพร้อมกันกับพวกคุณปอแล้วครับ
เข้ามากับเรือ
อืม
โอเค
ครับ
ทีนี้จอดถึงตีหนึ่ง แล้วทำไมตอนนั้นเนี่ยตีสอง
ครับ
คุณบอลบอกว่าเป็นคนขับไปที่ Polytan อคอ
เมโทรโพลิแทนใช่ครับ
ใช่ไปรับโอน
นะ Polytan อคอผมชื่อพูดชื่อให้ถูกนะ
ใช่ ครับ
ไปรับใครนะรับ
อันเนี้ยก็เป็นประเด็นอีกนะครับก็บอกว่าเขาบอกว่าโอ้โหเรียกดังมากเพราะคุณแซนปวดฉี่คำถามคือทำไมคุณแซนไม่ฉี่ท้ายเรือล่ะครับ ทำไมคุณแซนไม่ฉี่ท้ายเรือล่ะครับก็ในเมื่อบอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติสามารถฉี่ได้อะไรได้ ก็ปวดฉี่หนักไม่ใช่เหรอโอ้โหตะโกนโวกโวยวายทำไมไม่ฉี่ท้ายเรือซะล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผิดปกติหรือเปล่าคุณบอกว่าเฮ้ยเป็นปัจเจกบุคคลคนนู้นทำได้คนนี้ทำได้คุณไม่เคยทำกันเหรอแสดงว่าคุณแซนก็น่าจะเคยทำหรือเปล่าแล้วทำไมคุณแซนไม่ทำล่ะครับ ฉี่ท้ายเรือ